ไกอาเพื่อสุขภาพ
7 วิธีการกินแบบชะลอวัยเพื่อหุ่นที่สวยผิวที่ใสและสุขภาพดีนะคะ 1. กินอาหารให้ครบ 3 มื้อ ห้ามอดมื้อเช้า ควรเบามื้อเที่ยงและเลี่ยงหนักในมื้อเย็น 2. กินให้ครบ 5 หมู่ โปรตีนสีขาวจากไข่ จากปลา คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนจากข้าวกล้อง ธัญพืช ไขมันดีจากพืชเช่นถั่วงา อะโวคาโด ลดไขมันจากสัตว์ กินวิตามินและเกลือแร่จากผักหลากสี และผลไม้ที่ไม่หวานจัดนะคะ เช่นฝรั่งและแอปเปิลเขียว 3. กินให้หลากหลายสลับหมุนเวียนกันไป การกินอาหารชนิดเดิมซ้ำๆบ่อยๆ เสี่ยงต่อการขาดสารอาหารและรับสารปนเปื้อนชนิดเดิมเพิ่มขึ้นนะคะ 4. การกินผักสดผลไม้สดตามฤดูกาลช่วยลดความเสี่ยงจากปริมาณสารพิษและสารเคมีที่ใช้เพาะปลูก และการล้างผักให้สะอาดก่อนกิน กินผักและผลไม้แบบปลอดภัยได้ยิ่งดีค่ะ 5. เลือกกินอาหารที่อายุสั้น เช่น ผักปรุงสุกใหม่ ไม่ผ่านกระบวนการแปรรูป ไม่ใส่สารกันบูด และลดละเลิกเลี่ยง อาหารประเภทฟาสต์ฟู้ดหรืออาหารแช่แข็ง อาหารสะดวกซื้อ แล้วคนกินจะอายุยืนนะคะ 6. กินน้อยแก่ช้า กินมากแก่เร็ว ควรกินช้าๆ ให้พออิ่ม เคี้ยวให้ละเอียด จะช่วยลดภาระการทำงานของร่างกาย ลดการเกิดอนุมูลอิสระที่เกิดจากกระบวนการเผาผลาญและอาจจะทำ IF หรือ Intermittent Fasting สัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง ช่วยกระตุ้นโกรทฮอร์โมน เพื่อฟื้นฟูความอ่อนเยาว์นะคะ 7. จิบน้ำบ่อยๆ ตลอดวันให้ได้ 2-3 ลิตร เพื่อบำรุงผิวพรรณและสมอง อย่าปล่อยให้กระหายน้ำ และดื่มทีละเยอะๆ เลี่ยงการดื่มน้ำที่ใช้กระบวนการ RO หรือ Reverse Osmosis เพราะเสี่ยงต่อการเสียแร่ธาตุของร่างกายและกระดูกได้นะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากคณะแผนกเวชศาสตร์ชะลอวัยของโรงพยาบาลวิภาวดีค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปใหม่ของพวกเรานะคะ ขอให้ความรู้นี้มีประโยชน์กับทุกคนนะคะ
ไกอาเพื่อสุขภาพ